26 ปีแห่งการสนับสนุนเชิดชูเกียรติพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคระดับโลก ซึ่งปีนี้มีผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค 65 รูป 10 ปีแห่งการสนับสนุนและมอบทุนการศึกษาให้แก่สำนักเรียนดีเด่นทั่วประเทศ 9 ปีแห่งการสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่วยเหลือ 323 วัดที่หยัดสู้โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประจำทุกเดือนเป็นครั้งที่ 95 กว่า 6 ปีแห่งการสนับสนุนคุณครูผู้เสียสละอุทิศชีวิตทำหน้าที่เป็นผู้ให้แสงสว่างอยู่ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นครั้งที่ 58 กว่า 14 ปีแห่งการสร้างมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ในการถวายไทยธรรมเป็นสังฆทาน 3,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันสนับสนุนเชิดชูพระพุทธศาสนาและร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดพระธรรมกาย สามารถร่วมบุญและสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000